ปีใหม่ปีใหม่แล้วปีใหม่ปีใหม่ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas
เสียสติเหรอ
เอ้านี่ไงชาวไอเฮียชาวเก้าอี้เสริมเขาดูอยู่ครับเขารอดูคลิปของพวกเราอยู่นะครับเจ้าหมีน้อยและขนหมีนะครับผม
พี่ฝากเป็นแถวนี้หน่อย
รวมถึงอันนี้เป็นนะครับยกนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พี่เอกราชก็ใส่หมวกนะครับผมก็มีเขากวาง
เออ
สะดุ้งเฮือกเลยนะครับ
ใจหายเลยอ่ะโอ้โหใจหาย
ตกใจ แหมทำไม่เคยเล่นพลุแหมก่อนเป็นนักข่าวเห็นสอยดินปืนใส่โอ่งอยู่
กลัว
กลับมาอีกครั้งครับกับพล่ากุ้งและพี่เอกราชนะครับกับเก้าอี้เสริมตอนใหม่นะครับเจาะลึกวิเคราะห์เรื่องราวเกี่ยวกับกีฬากันไป
อ่า
เกี่ยวมั่งไม่เกี่ยวมั่งแต่ว่าท่านนี้
ส่วนมากจะไม่เกี่ยวซะมากกว่า
แต่ว่าถ้าคำพูดใดที่ออกจากปากท่านนี้ถือว่าสุดยอดครับในความรู้สึกของผมนะฮะพูดอะไรมาผมเชื่อหมดพวกนี้คือไอดอลของผมข่าวกีฬาที่ผมติดตามทุกเช้าคันปากนี่โอ้โหติดตามตลอดเอ๊ะนั่นช่องอะไรฮะ
คิดคำพูดไปแล้วแต่อย่าพูดออกมาดีกว่า
ทับกันด้วยนี่ ทับเวลาเลยเนี่ยทับเวลาพี่ด่าผมว่าสัตว์นะครับ พี่ด่าผมอย่างนี้เหรอพี่
โอ้โหมันอ่านความคิดได้ฮะ
ผมอ่านตาพี่ออกนะ
มีอีกหน้าหนึ่งอ่ะ
เป็นประเภทของสัตว์ชื่อเว็บเราเลยพี่เรียกผมว่า นี่กวางนี่ใส่เขาหน่อย
นึกว่าไบซัน
ดีนะเป็นวัวมีเกรดลงไปอีกสักนิดนึงก็ควายแล้วล่ะ
อีกนิดเดียวใกล้กันมากเลย
ช่วงสิ้นปีอย่างนี้ก็ต้องแน่นอนคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ก็ต้องมีอะไรครับการฉลอง
ใช่
ต้นคริสต์มาส
ถูกต้อง
ซานตาคลอส
เออ
เด็กๆพี่กลัวซานตาคลอสไหม
ใครกลัวซานตาคลอส
เคยเจอตัวจริงป่ะ
โอ้โห come on เลย come on ซานตาคลอสเลยเรียกร้องแล้ว
เขามีประเพณีของฝรั่งคืออยากได้ของซานตาคลอสทำไงนะครับต้องเอาถุงเท้าไปแขวนหัวนอน
อ่า
แล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าจะมีของ
อ่า
ผมเคย
กระติกน้ำแข็งไว้แขวน
ครับผม พี่ครับผมที่ขายส้มตำอยากได้ของซานตาคลอสก็เลยเอาถุงเท้าไปแขวน
เออ เขาคงจะให้หรอก
พี่ครับตื่นขึ้นมา
ได้อะไรอ่ะ
ถุงเท้าหาย แม่ด่าด้วยถุงเท้าเล่นบอลแล้วไม่ซักเอามาแขวนเหม็นทั้งบ้านเลยเนี่ย
นั่นแหละ สมน้ำหน้า
วันนี้เราจะมีการตบมุกแบบใหม่นะครับสมมุติว่าเรามีการปล่อยมุกมาสักหนึ่งอย่างนะครับดูดีมากเลยพี่นี่มาริโอหรือเปล่าเนี่ย
เอาแบบมุกหยาบคายไหมล่ะ
เอายังไงฮะ สมมติมีการตบมุกมาอาจจะผมชื่อผ้ากั้งผ้ากุ้ง
นี่โอ้โหไอ้พวกนี้นี่เมื่อกลางปีไปอยู่แถวถนนพระรามสี่หรือเปล่า
เขามีการฉลองกันเหรอครับที่นั่นเขาเข้าดาวก่อน 31นะ
จริงเหรอ กลับมา
เขามารวม
อย่าย้อนกลับไปไม่ดีไม่ดีกลับมา
อ๋อแล้วฮะ ดูหมีนี่นิดนึงครับพี่ครับหมีนี่อยู่คู่กับรายการเรามาตอนนี้อยู่กับพ็อปแบบว่าเส้นสายกระดาษที่แบบให้ความรู้สึกถึงปีใหม่คริสต์มาส
เออ ทนมาก เออ
ผมกำลังมองว่าไอ้กอเนี้ยครับพี่รู้สึกว่ากระดาษนี้มัน คืออะไร
นี่
ผมถามพี่ไงว่าเนี่ยพี่เห็นภาพนี้แล้วพี่คิดว่ากระดาษนี้คืออะไรกับหมีเนี่ย
จุดไฟเผาไปเลยไหมล่ะ
ไม่มีอะไรนะผมว่าที่มันให้อยู่ตรงนี้ดีกว่า อยู่ข้างล่างแล้วสงสารหมี
นี่ มาพูดเลยคิดเลยเนี่ย
สงสารหมี
แม้แต่หมีก็เล่นใช่ไหม
ปีใหม่
นี่เอาลงมาแล้ว
อะไรอะไรอะไร
เอาลงมาแล้ว
เอาแล้วไงไม่มีใครรู้ว่าผมหมายถึงอะไรแต่คุณผู้ชมอาจจะรู้ก็ได้แต่ว่าตรงเนี้ย
คุณคิด
มีความหมาย พี่เดี๋ยวพี่
หมดแล้วเหรอ
อะไรมีอีกเยอะพี่จะเอากี่อันน่ะถามเรื่องพี่เอกราชปีใหม่พี่อยากได้ของอะไรไหมจากใครหรือว่าอะไรไง
อยากได้หมีเนี่ย
พี่อยากได้หมี
เอากลับไปแล้วอยากได้หมี
อยากได้หมี อ๋อผวดไม่มีอะไร <laughs> นึกว่าจะมีอะไรบ้างเอาไปทำอะไรนอนก่อนเหรอ
ไปนอนกอดรักหมีพี่เป็นคนรักหมีพาก็รู้
จริงป่ะ อ๋อทีมฟุตบอลที่เกี่ยวกับหมีมีไหม
ชิคาโกแบร์
เอาแล้วดูดึงแล้วมุกหลุดด้วย
ต้อง ให้ไปไกล
โอ้ อันนี้มันไม่ได้เลย
ดึงซะขาด
โอ้ยชิคาโกแบร์มันทีมไม่ใช่ทีมบอลมันทีมบาส
ชิคาโกแบร์อเมริกันฟุตบอล
อ๋อเป็นการฟุตบอลเหรอเอาไอ้นี่ทีมไม่รู้เรื่องเลย ทีมบอลที่เกี่ยวกับหมีแอตเลติโกมาดริดทีมตาหมี
ทีมเดียว
ทำไมมันตาหมีครับ
ไปถามฝรั่งฝรั่งบอกตามหมีที่ไหนไม่ใช่
แล้วมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นตางูหรือเปล่า
ถ้าตางูจะมี prickly heat นะครับเย็น
ประมาณนั้นฮะ
นะฮะทาแล้วเย็น
ผ่านไป15นาที
ค่อยหากัน
ท่านผู้ชมยังไม่ได้อะไรเลย
ค่อยหากัน
ล่ะ
ทีมบอลตาที่เกี่ยวกับหมีไม่มีแล้วใช่ไหม
หมีประเภทไหนล่ะ
ทุกประเภทอ่ะมีป่ะมีตาที่เกี่ยวกับหมีป่ะ
หมีแพนด้านี่ไม่มี
หมีควาย หมีควาย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีหมีควายไม่มี
ทีมตามหมีควายเจอเรือใบสีฟ้า
โอ้โห
เฮ้ยน่ามีนะเขาท่านะหมีควายปะทะหงแดง
น่ากลัวนะ
หมีควายบุกถิ่นปีศาจแดงอะไรเงี้ยโอ้น่าเกรงขาม
ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่มียังไม่มีไม่ของไทยก็หลายตัวอยู่ของไทยก็มีอะไร
นึกว่าจะเสนอฉายาใหม่ทีมไทย
ของไทยก็มีแบบกิเลนกิเลน
วงมาบอลไทยอีกแล้ว
นี่เป็นตัวแบบเป็นตัวแบบตัวในวรรณคดีศรีสะเกษกรูปีอันตราย
กูปรีนี่เฉียดละเฉียดละ
แล้วก็มีนี่ปลาทูขนอง
อันนี้ลงน้ำไปเลยลงน้ำ
สมุทรสงคราม สมุทรสงครามปลาทูขนองโลมามหาภัยราชนาวีป่ะ
ไปเลย เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยโลมานี่ชลบุรีเอ้ยชลบุรีฉลามชน
ฉลามโจรเล่า
โลมาอ้าวแล้วโลมาทีมอะไรวะเนี่ย
เอาเลยเว้ยเฮ้ย
โลมา
ฮะ ด้วงกวาง
ทีมงานบอกด้วงกวางด้วงกวางเชียงราย
ด้วงกวาง
มีป่ะด้วงกวาง
มีกวางซ่งอ่ะ
กวางซ่ง
ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
แต่หมียังไม่มี
ยัง
หลายทีมนะครับเอาไปใช้ได้นะถ้าเกิดดูอยู่นะฮะถ้าเกิดอยากจะใช้เป็นชื่อสัตว์ประจำทีมอะว่าง่ายหมีควายอันตรายน่ากลัวป่ะเอาเกงขามนะ หมีควายอันตรายหรือว่าเป็น
หมีควายมหาการ
โอ้โหหมีโคล่าน่ารัก
เลวร้าย
หรือเป็นแพนด้ามหาการ นักบอลทาตาดำเดินเข้ามาเลยแพนด้ามหากาฬนอนเล่นบอล
นึกภาพพยายามนึกภาพอยู่
นี่เราจะเข้าเรื่องกีฬาได้ยังครับพี่
วนเรื่องหมีประมาณ7 นาทีไปแล้ว
ทีมชาติไทยเป็นช้างถ้าไม่ใช่ช้างพี่คิดว่าจะเป็นตัวอะไรดี
สมเสร็จ
ทำไมอ่ะสมเสร็จจะแหลมๆนะ
คล้ายๆช้างไงคือหดลงมาหน่อยก็เป็นสมเสร็จอ่ะเข้าท่าไหม
อ๋อคือดูไม่ยิ่งใหญ่เท่าช้างแต่ว่า
กำลังดีกำลังดีกำลังเหมาะใช่อาศัยคล่องตัวกว่าปืดปัดปืดปัด
ได้ฟอร์มเดียวกัน อ๋อสมเสร็จ
เออ
ผมนึกถึงชินจังเขาจะมีสมเสร็จของเขาอยู่อันหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
ชินจังน้อย วาดเหมือนกันเลยแล้วเปรี้ยวเลย
นี่
อะไร
นึกภาพเลย
พี่จะบอกนะว่าพี่แอบชอบแม่ชินจังอ่ะ
ที่ปากแหลมๆเนี่ย
ได้บังแล้วทีมงานชูป้ายแล้วเข้าเรื่องดีกว่า
เขาเรื่องไหนหมีหรือสมเสร็จ
ผมดูก่อนนี่ผมมีโพยมาเขาบอกว่าโอ้โหเราเข้าเรื่องปึ้งเลยนะ
เออ
อยู่โผล่ปั้งเกี่ยวกับกีฬาทันทีเลยนะแชมเปี้ยนลีกทีมที่เข้าผ่านเข้าไปเนี่ย
เอา เออ
สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง
ที่เข้าไปมีอะไรบ้างอ่ะเชลซีแมนยู
เชลซีแมนยูนอนก็เข้าสเปอร์เข้าต้องพูดถึงสเปนก็มีอะไรบาร์ซ่าเรอัลมาดริด
สเปอร์เข้า สเปอร์เข้าเป็นจ่าฝูงด้วยนะ พูดถึงเรอัลมาดริดดูไอ้วันที่ล้างใบเหลืองป่ะที่มูรินโญ่สั่งอาส่งซิกอะ
ครับ ได้ ดูคุณอลองโซ่กับคุณรามอ
เซโยรามอส
สเขาติดใบเหลืองอยู่คนละใบ
ใช่
ถ้าเข้าไปอีกรอบเนี่ย
มันมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ที่จะโดนแบน
โดนแบนในรอบน็อกเอาท์
ผมเห็นภาพคือมูรินโญ่เขาส่งซิกให้กับอลองโซ่เรียกมาข้างสนามเลยแล้วครับว่า
จริงๆถามว่าน้องสาวแกเบอร์อะไร คนเข้าใจผิดไปเอง
อ้าวเชือกหาย เพื่อส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บคุณอลองโซ่ออกไปได้ลูกฟรีคิกจะเตะขึ้นมาตั้งบอลปุ๊บ
ไม่มันไม่เตะไม่เตะ
อย่าง เพื่อน
เออ ไม่
อย่างจนผู้เล่นของทีมอีกฝ่ายหนึ่งแบบชี้อ่ะเฮ้ยกรรมการเฮ้ยดูดิถ่วงเวลานำตั้งกี่ลูกอ่ะกรรมการหันมาเห็นปุ๊บใบเหลือง
เออเออ เออ
สบายใจ
กรรมการฉลาดฉลาดนะว่าไหม
เขาทำตามหน้าที่ไงแต่อีกหนึ่งดอกคือ
เออ นั่นแหละ คาเซียสไปบอกรามอสอีกทีนึงเออบอก
ไปบอกลามอสคาซิยัสไปบอกลามอสไงลามอสก็จิกจิกยักอีกโดนอีกคนนึงตรงนี้มีผลไหมครับ
เออ เออ แล้วตอนรามอสไปบอกเนี่ยคาเซียสมันอายมากมันไปยืนอยู่อีกมุมนึงเลยนะไม่มองใครเลยอาย
นี้ ว่านักบอลเขาก็มีสปิริตนะ
โดนไล่ออกไปสองคนวันนั้น
ใช่โดนใบแดงเหลืองแดงเลยวันนั้นน่ะ
ทวงเวลาทั้งสองคน
เป็นกรณีศึกษานะว่าฟีฟ่าต้องมาดูว่าอย่างนี้ถือว่าล้างน่าเกลียดมั้ยไม่น่าเกลียดนะ
โอ้โห
เพราะเมื่อก่อนตอนเบ็คแฮมมีการเข้าข้างหลังเลยคือเสียบในเกมอ่ะ
ไปเสียบอะไรข้างหลังใคร
เพื่อ ถ้าเข้านอกเกมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ยแล้วไป
พี่เอกราชเคยเข้าไหมฮะ
แล้วไปไม่เคยครับพี่เข้าประตูข้าง
ที่บ้านพี่มีประตูข้าง
เออมีประตูข้างลองดูสิ
โอ้ หลายประตูแล้วเนี่ย
แล้วมันเลยเป็นทีมเต็งร่วมกับบาร์เซโลนาถึงจะน่าเกลียดยังไงก็ตามยังเล่นดีอยู่นะครับยังเล่นดีอยู่
แต่ว่าในลีกที่ผ่านมาที่บาร์ซ่าเจอกับเรอัลมาดริดสกอร์ออกมาไม่น่าเชื่อ 5-0 ทำไมถึง
เละ
5-0 เรอัลมาดริดจ่าฝูงอยู่ถูกไหมสถิติไม่แพ้ใครด้วย
หลัง แต่หลังลอยเหลือเกินหลังลอยสูงมากวันนั้นก็สมควรโดนนะครับ
เพราะว่าจ่ายทะลุช่องตลอดฟับฟับแล้วหน้าของบาร์ซ่านี่ถามว่าโอ้โหค่อนข้างคมมากในแมตช์นั้นทุกตัว
บาซ่านี่มันเหมือนโคลนกันมาเลยนะตัวแบบคัดมาเลยไม่เกิน170
ตัวเตี้ย
เอาแบบจิตจาดแบบ
แต่เล่นดี
สไตล์สมเสร็จไม่เอาช้างเล็กคล่องๆจิตจาดเท่ากันหมด
ผมชอบดาบิดวิยาพี่ช่วงนี้
บิยาก็ไม่สูงนะ
ไม่สูง
เออตัวประมาณนี้แหละ
เก่งมากเลยอ่ะเคยมีข่าวว่าเดี๋ยวใครจะเอามานะลิเวอร์พูลป่ะ
ใช่ ลิเวอร์พูลอยากได้หลายคนอ่ะ
แล้วได้บ้างไหม
ไม่ได้สักคน
ครับผมตอนนี้แย่นะลิเวอร์พูลอ่ะ
แย่หน่อยแย่หน่อยตอนนี้อยู่ประมาณสักที่8ที่9นะ
เลขเดียวอยู่เหรอ
ยังเดียวอยู่
พี่ใส่เสื้ออะไรมาแบ็คเบิร์นลิเวอร์พูลก็สอยโดนสอยไปแบ็คเบิร์นก็สอยไปคือทีมอะไรก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้หมดอ่ะเว้นเชลซี
ยังไม่ต่ำสุด แบล็คเบิร์น แบล็คเบิร์น อยู่ ตอนนี้เป็นกระแสอยู่แบล็ค แบล็คเบิร์นก็เพิ่งปลดกุนซือไงแซมอาราไดซ์โดนไล่ออกไปเพราะว่าเจ้าของแบล็คเบิร์นเป็นบริษัทอินเดียเวนกี้
แซมพาราไดซ์ เวนกี้
เวนกี้ขายไก่บังเอิญ
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
บิ๊กแซมชอบกินหมูเลยเข้ากันไม่ได้
อ๋อ
บิ๊กแซมไม่กินไก่
ตัดออกเลย
ตัดออกไปเลย
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะข้องใจเรื่องของโลโก้บนหน้าอกพวกสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินกับทีมฟุตบอลเนี่ยปีนึงเนี่ยเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านเลยถูกไหมครับพี่แต่บาร์เซโลนาเป็นทีมเดียวที่พลาดด้วยยูนิเซฟ
รวยเป็นทีมนักบุญก็ดูสนามบาร์เซโลนามันจุได้แสนคนอะไรเงี้ยคือไม่ต้องมีสปอนเซอร์อะไรก็ได้
โอ้โห คัมป์นูนี่แสนคน
ใช่เป็นแสนนะ
ครับ
อืม
ราชมังเราเท่าไหร่ 40,000 60,000 ใหญ่กว่าราชมังเราเท่าหนึ่งอ่ะพี่ราชมังเนี่ยผมขึ้นไปผมไปนั่งเนี่ยตะโกนเรียกเพื่อนฝั่งโน้นเนี่ย
เออ
ไอ้จอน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 แล้วแคมป์นูมจะขนาดไหนอ่ะ
ก็ลองไปเรียกไอ้จอนที่แคมป์นูดูสิ
ไปอีกฝั่งหนึ่งงี้ป่ะ
ไอ้คนนี่ตัวเล็กจี๊ดหนึ่ง
คือตัวแค่นี้นะ
นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ
ถือว่าเป็นแบบว่าข่าวสารนะตอเลสได้ลูกชายคนที่สอง
ลูกตอเลสชื่ออะไรรู้ไหม
น่าชื่อว่าตอผุด
เลวร้ายจริงๆ
หรือไม่ก็เป็นตอโผตอปิโด
<laughs> นี่
ตอ
หยุดเลย
ไม่รู้ไงตออะไรอ่ะ
ตอเลสแต่ไม่ใช่เบบีอยู่เลยชื่อลีโอ
ต้องตอป่ะ ชื่อมันไม่เข้ากัน
ไปซะตั้งหลายต่อ
สิงโตเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น คนแรกผู้หญิงชื่อนอร่าแล้วรู้ไหมว่าเมียตอเลสชื่ออะไร
อ๋อ ไอ้พวกแรด ลูกนอร่าอีกคนหนึ่งเลโออ่ะตอเลสถ้า คุณจะบอกมึงละถ้าคุณดูอยู่เมียคุณผมจะทายเลยบัวเพื่อน
Your wife บัวเผื่อน
ใครนะ
next wife
ใครชื่ออะไร
ชื่อแบบได้มากเลยแนวมากเลย
อลิซาเบธ
ชื่อ